สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีในช่วงหลังฝนตกนะครับในวันนี้เนาะนะครับก็ทักทายด้วยนะครับนะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้มาตัดยางที่สวนของลุงแดงจังหวัดบึงกาฬกันนะครับนะเป็นสวนยางเล็กนะครับ อายุก็นะครับเข้าปีที่สามแล้วนะครับนะวันนี้ วันนี้ฝนตกนะครับนะอยู่นะครับอยู่ที่ชัยพรจังหวัดบึงกาฬนี้ไม่ได้กรีดยางมา ผมไม่ได้กรีดยางมาสามอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับนะฝนตกทุกวันนะครับแล้วก็ตกถูกเวลาด้วยนะครับนะด้านนี้ก็จะเป็นสวนใหญ่นะครับนะที่ ลงคลิปนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวต่างๆการเก็บยางต่างๆแล้วก็เรื่องราวของการฉีดน้ำหมักสูตรของครูเสเอมนั่นเองนะครับนะแล้วก็วันนี้ก็มา ตัดหญ้านะครับให้ ที่สวนยางเล็กนะครับ อย่างนี้ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต้นนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้วิธี ตัดหญ้านะครับนะจะใช้วิธีตัดหญ้าเป็นหลักนะครับแต่มีบางปีบ้างนะครับมีมีบ้างนะครับนะ สามสี่ ปีอาจจะมีการฉีดนะครับสักครั้งหนึ่งสู้ไม่ไหวนะครับเราก็ต้องฉีดเหมือนกันในช่วงยางเล็กๆนะครับแต่ช่วงถ้าเป็นยางที่มีร่มเงาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะไม่ใช้วิธีฉีดยาแล้วนะครับนะก็จะใช้วิธีตัดหญ้าเอาแน่นอนนะครับการตัดหญ้าก็จะช่วยนะครับหญ้าก็จะช่วยซึมซับเป็นวัตถุอินทรีย์นะครับนะที่จะ ไปช่วยนะครับในการบำรุง นะครับต้นยางนะครับในแบบธรรมชาติด้วยนั่นเองนะครับนะเป็นวัตถุอินทรีย์นะครับในสวนยางเรามีจุลินทรีย์นะครับก็ไปย่อยสลายนะครับก็กลายกลับกลายมาเป็นปุ๋ยนั่นเองเนาะนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะนะครับผมพยายามกลับมาทำคลิปนะครับ พยายามที่จะเริ่มกลับมาทำคลิปเนื่องจากว่าช่อง YouTube ของผมมีปัญหาในเรื่องของการลงทะเบียนนิดหน่อยนะครับตอนนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับนะอาอาจจะไม่ได้เป็นช่องที่ดีเด่นนะครับมีความรู้หลากหลายอะไรมากมายนะครับ ปีนี้ก็เป็นเข้าปีที่สามที่ผมเข้ามากรีดยางนะครับหลังจากที่ พ่ายแพ้กับโควิดนะครับหนีโควิดมาจากกทมนะครับกับครอบครัวก็เริ่มต้นที่มากรีดยางนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในสวนยางนะครับไม่ว่าจะเป็นยางเล็กยางใหญ่ยางใหญ่นะครับนะของ ลุงแดงจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับ ได้ดูคลิปนะครับของเพื่อนๆนะครับที่ลงนะครับได้อยู่ในกลุ่มของสวนยางหลายๆกลุ่มนะครับได้ดูคอมเมนต์ได้ดูโพสต์ของหลายๆคนนะครับในกลุ่มสวนยางหลายๆกลุ่มก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็หลายๆสวนได้ยางนะครับก็ดีใจด้วยนะครับในช่วงที่ราคาขึ้นนั่นเองนะครับนะก็ดีใจด้วยลืมบอกไปนะครับลืมบอกไปสวนยางนี้นะครับ ก็มีการปลูกไม้ป่านะครับแซมไว้ด้วยเดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับ นี่นะครับนะก็มีการปลูกไม้ป่านะครับ ผมนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ ต้นไม้ป่าสักเท่าไหร่นะครับนะลุงก็จะปลูกมะค่ายางนานะครับอ่านี่นะครับนี่ปลูกมาเอ่อน่าจะประมาณปีหนึ่งนะครับโตเร็วมากโตเร็วมากๆเลยนะครับนะดูนะครับแต่ละต้นนะครับ เนี่ยฮะปลูกทุกร่องเลยนะครับปลูกทุกร่องเลยนะครับ นะก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับเติบโตควบคู่กันไปนะครับเติบโตควบคู่กันไปแล้วก็เห็น ในกลุ่มยางพาราหลายๆสวนนะครับนะก็มีการปลูกแบบนี้นะครับหลายคนก็ปลูกไม้ผลนะครับหลายคนก็ปลูกไม้ป่านั่นเองนะครับก็ซึมซับแล้วก็เรียนรู้ไปนะครับกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับของสวนยางด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับคลิปนี้ถือว่า ผมมาทักทายในช่วงหลังฝนแล้วกันนะครับนะกับการตัดหญ้าของผมใน ยางเล็กนะครับนะอายุประมาณสามปี นะครับโดยประมาณนะครับ สามปีก็ใช้สูตร ใส่ปุ๋ยปีละสองครั้งนะครับต้นฝนปลายฝนนะครับใส่สูตร สิบยี่อ่าโทษทีนะครับ สูตรผมจำไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวนะครับสูตร สิบ สิบ สิบสอง ยี่สิบไหมครับน่าจะใช่นะครับ โดยขุดหลุมสามหลุมนะครับใต้ทรงพุ่มนะครับ ฝังกบนะครับเป็นการใส่แบบฝังกบนะครับไม่ได้ไม่ได้หว่านนะครับ ผมเป็นคนใส่เองนะครับผมเป็นคนใส่เองนะก็ดูแลกันไปนะครับโอเคครับนะฮะช่วงนี้ฝนตกนะครับยังไงก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับฝากดูแลรักษาสุขภาพกันเยอะๆแล้วก็แน่นอนนะครับ อ่าช่วงนี้อาจจะกรีดยางได้น้อยนะครับรายได้น้อยอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับรวมไปถึงตัวผมด้วยนะครับก็ยังต้องสู้กันต่อไปนั่นเองนะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับคลิปนี้ขอบคุณมากมายเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับ ค่อยๆประติดประต่อคลิปของผมนะครับให้เชื่อมโยงกับคลิปเก่าๆนะเพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ สื่อสารนะครับแล้วก็ได้ ส่งต่อนะครับเรื่องราวประสบการณ์ในการทำสวนยางนะครับที่ชัยพรจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากมายครับสำหรับการติดตามนะครับผม